สบายๆครับอยู่ในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับแม่ขยับออกมาให้มันตะกาบกว่าตีที่ว่ากรไอตีมาอีกแล้วบวกแรงมาแล้ว
Go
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 go มาแล้วมาแล้ว โลมาหางกัน เกียร์โลมามาแล้วเว้ย มีปัญญาว่าไงปัญญาว่าไง
พร้อมหรือยัง
บวกแรงพร้อมแล้วปัญญาพร้อมยัง ดงวิดังเวลาเดินเราสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมาขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เกมแข่งขันครับในการสุรรินทร์ X ทูซัน
แล้วก็ยับมาใหม่ตัวนี้ก็เป็นร่างของนี่นะครับแม็กนาราธิปพยายามจะไปต่อครับเป็นครับจงการทหารแทนไทยแล้วมาแล้วตัวนี้กับจี้มาเป็นร่างของแล้วก็เรียบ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 
อยากอยู่
พับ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 
พับเฮ้ยไอคอนบัสไอคอนดังละ10,000 บาท
เอาไม่เอาครับพี่ปืนครับตัวนี้ครับย้อนกลับมาใหม่ไหลมาทางขวากันตัวนี้ก็ชากสุดเส้นหลังแล้วตบเข้าในไหลมาพ่อ
พอ
ยัง
เย้ สองใครจะอยู่ใครจะไปครับพี่น้อง
เอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปขยับมาใหม่ไหลมาตัวนี้ครับยังอยู่แล้วตบมาได้ของสหายแทนไทยบิดมาใหม่ไหลมาขวาแล้วก็พับเพียบ
โล
ไอ้ขาวไอ้คัน
บัดซบไอ้ควายแม่งเลย โอ้เอาครับเดี๋ยวมาดูเขาจะขึ้นที่2ได้หรือไม่ตอนนี้ไปต่อแล้วเว้ยนี่แหละครับมาตีที่วากรไอ้ตีหิตไปแล้วแล้วจะดูตะ
Go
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 Here we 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 go go go
Here we go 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 go
go นี่แหละจะไปแล้วจะของดีจากเมืองพิจิตรไอเคจะงับโลมาหรือว่าโลมาจะกัดไอเคและจะนี่ก็จะมาโพ
ก็
พา
พับเพแล้วก็ไหลมา
เลือก
ยัง
อย่างเยอะสำหรับธนโลมาอาหังการเพื่อเจ็บไปแล้ว
เฮ้ย แล้วก็ ยังเย่ ลูกนี้จี้เข้าหาขยับดึงซ้ายแล้วก็ซ้ายพับพับพับ
อย่างเยอะ
ประตูศูนย์และอยู่ที่ตอนนี้ครับเป็นร่างของกิตติศักดิ์ฝูงา
เอาครับเจ้าอาร์ตครับยกมาตรงนี้ก็ตะกาบซ้ายให้มาที่สังหายแทนไทยอะลงกรหัวอย่างนั้นปั่นโค้ง สบายสบายครับอยู่ในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาแรกครับแม่ขยับออกมาให้มันตะกาบกว่าไอ้ตีที่วากรไอ้ตีมาอีกแล้วบวกแรงมาแล้ว
Go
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 go ใครเห็นก็ว่าไม่ใครเห็นก็ว่าไม่เข้าดูครับไอ้ตีใส่ขวาลงนี้หาย
ประมาณครับเป็นด้านของนี่นะครับธนพงศ์บุญทันว่ายังไงขยับมาขวาตบเข้าซ้ายและพับเรียบ
ลง อย่างเยอะ
เสียบอลไปแล้วครับพระนครนิยุบันเล็มตีบอลขึ้นมายังไม่ผ่านแล้วจะเป็นชลาทิพย์ชลาทิพย์มาแล้ว
ยัง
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 ตุงหนึ่งจะมาไหมเลยครับอย่าลืมนะครับบ้านธนาของนี่แหละครับมาบ้านปันนกรตุงละหมื่นตุงละหมื่นเว้ย
มาแล้วจะมีนาราทิพย์
ยัง
เย้
มาใหม่ครับยังไม่ผ่านระดับมาเข้าทางธนากรเอาเลยธนากร
แล้วก็
เรียบ
เรียบอย่างเย
อ่านว่ายังไงจับแล้วบิดพลิกแล้วไปไหนก็มาจังหวะนี้จีมาธนาครดิจิทัล
go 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 ตุ้ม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 พัดจ้าตุ้ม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 พัดจ้า
มาแล้ว
ขอเสียงโลมาอากาศหน่อยเลย กระต่ายแก้ว
และตัวนี้ครับ
พร้อมแล้ว
โตวัชรชัย
พร้อมแล้ว
พับ
เรียบ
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 ยัง
อยากอยู่
ขวา
ขวาเอวครับ
เอาเลยครับมาใหม่ตัวนี้ครับสิงห์บอกว่าโครงการนี้ห้ามนะครับกับซ้ายขวาเรียบเรียบเรียบ
ไอ้เสา
บอลซบ
แล้วทีนี้ไม่รอช้าขี่ยาวๆก็เสียแล้ว
โอ้เราตัวนึงครับเอาเลยครับยกมาใหม่ก็ตัวนี้ว่ายังไงครับเป็นอยู่ในของสหายแทนแล้วก็แทนไทยแล้วตัวนี้ว่าไงผู้สิงห์บอกว่า
หมดเวลา
เป็นทางด้านของพี่ปืนเอ็กกระต่ายแก้วเจทีทัก
เดินทางมาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าคุยบอลขอเสียงปรบมือ โอเคครับโอ้จบกันไปครับโอ้อีกหนึ่งคู่ เราจะขอพักครับจากการแข่งขันครับ30 นาทีและเดี๋ยวไปเจอกันในคู่ชิงชนะเลิศในรายการครับมาสุรินทร์เอ็กทูซันเอ็กเล่าหวานระหว่างยอดทีมจากอโยธยาอย่างไทยถาวรรุ่งโรจน์พบกับยอดทีมจากเมืองพิจิตรเอ็กนครราชสีมาในนามของพี่ปืนกระต่ายแก้วเจทีทรัคครับ